มาตามต่อเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เครือข่ายพนันออนไลน์ของสารวัตรซัว ก่อนหน้านี้มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ แล้วก็ยึดทรัพย์มากมาย เมื่อวานนี้มีหนึ่งความคืบหน้าสำคัญนำโดยทางด้านของผบตรนะคะ มีการแถลงคุณผู้ชม แถลงปฏิบัติการ ซึ่งเป็นผลจากการปฏิบัติการ สี่ ครั้ง ชัตดาวน์เครือข่ายอั้งยี่มาเฟียพนันออนไลน์เป็นต่อกรุ๊ปหรือเครือข่ายสารวัตรซัวครั้งที่สี่คุณผู้ชม ไปจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มอีกโอ้โหจำนวนมากเลยนะคะสามสิบ คน ตลอดระยะเวลา สาม เดือนเนี่ยรวบผู้ต้องหาไปแล้ว ห้าสิบเจ็ด รายนะคะ แล้วก็มีข้อมูลด้วยว่าบรรดาคีย์แมนเครือข่ายรวมไปถึงสารวัตรซัว สี่ คนเนี่ยคุณผู้ชม ตอนนี้ตำรวจยึดทรัพย์ไปแล้วมูลค่ากว่า เจ็ดพัน บาทนะคะ หลังจากที่มีการกระจายเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สามสิบเก้า จุดทั่วประเทศ จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ในข้อหาอั้งยี่ร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนัน สมคบฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินนะคะ สามสิบ คนที่ได้มีการแถลงเมื่อวานนี้คุณผู้ชม หลังจากที่ตำรวจมีปฏิบัติการมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ กวาดล้างเครือข่ายนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกัน จากปฏิบัติการทั้งหมด สี่ ครั้ง สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ ห้าสิบเจ็ด ราย อย่างที่บอกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ สี่ คีย์แมน ยึดทรัพย์ได้มูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ โดยตอนนี้ตำรวจบอกค่ะว่ายังมีผู้ต้องหาบางส่วนที่หลบหนีอยู่ในต่างประเทศทั้งหมด สิบเก้า รายด้วยกันนะคะ จากการตรวจยึดทรัพย์สินคุณผู้ชมมีเงินสด สามสิบสาม ล้านบาท ที่ดินมหาศาล หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ มูลค่าถึง หกพัน ล้านบาท ไปเจอบัญชีธนาคาร สองร้อยสามสิบหก บัญชีนะคะ มีมูลค่าสูงถึง เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท ไปเจอรถยนต์หรู สิบห้า คัน มูลค่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านแปดแสนกว่าบาท รวมไปถึงเหรียญสกุลเงินดิจิทัลอีกกว่าร้อยล้านบาท รวมทรัพย์สินมูลค่านี่ก็อย่างที่บอกมหาศาลเลยกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท เมื่อวานนี้หนึ่งในคณะทำงานพันตำรวจเอกวิวัฒน์จิตโสภากุลเปิดเผยค่ะว่า ตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยเร่งดำเนินการจนพบกลุ่มสารวัตรซัว ซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายเว็บพนันรายใหญ่นะคะ ก่อตั้งเกี่ยวข้องมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า จนถึงปัจจุบัน ถามว่าตำรวจไปเจอกี่บริษัทคุณผู้ชม หกสิบเอ็ด บริษัทซึ่งในจำนวนนี้มี เจ็ด บริษัทค่ะที่ชัดเจนเลยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผลิตเว็บการพนันออนไลน์ พอไปตรวจสอบเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงชัดเจนค่ะว่าการเปิดบริษัทเหล่านี้เนี่ยมันเปิดขึ้นมาเพื่ออำพรางนะคะ โดยปีที่ผ่านมาพบว่ามีเครือข่ายที่มีรายได้กว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ที่ขึ้นอยู่เนี่ยเป็น เจ็ด บริษัทที่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตเว็บพนันออนไลน์ ทีนี้ตำรวจบอกว่าพอตรวจสอบรายได้อะค่ะพบว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้มีกำไรเลยนะคุณผู้ชม แต่กลับมีทรัพย์สินถือครองมากเกือบหมื่นล้าน สอดคล้องกับข้อมูลสืบสวนที่พบว่าเครือข่ายเว็บพนันเนี่ยจะนำเงินที่ได้จากเว็บพนันเข้าสู่ระบบบัญชีม้านะคะ ก่อนที่จะโอนเข้าบัญชีคนในเครือข่ายนี่แหละ แล้วเอาไปทำอะไร เอาไปแปลงเป็นทรัพย์สินต่างๆค่ะ ทั้งในรูปแบบของที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นที่ดินที่เป็นสวนทุเรียนในจังหวัดจันทบุรีกว่า สามร้อย ไร่ ยังมีสนามกอล์ฟในพื้นที่กาญจนบุรี สี่ร้อย ไร่ ที่ดินติดริมทะเลบนเกาะกูด เกาะทะลุ เกาะสมุย ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็มี รวมไปถึงเพนท์เฮาส์ในพื้นที่รามอินทรา ซึ่งตำรวจบอกว่าส่วนใหญ่ผู้ถือครองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคีย์แมนนั่นแหละค่ะ ที่อยู่ในเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ของสารวัตรซัว ซึ่งเป็นบุคคลที่ถูกออกหมายจับทั้งหมดนะคะโดยเมื่อวานนี้คุณผู้ชมพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชบอกค่ะว่า ผู้ต้องหารายสำคัญสำคัญอย่างสารวัตรซัว และคีย์แมนอีกสามคน จากข้อมูลการสืบสวนจนถึงตอนนี้นะคุณผู้ชมตำรวจบอกว่ายังคงหลบหนีอยู่ในต่างประเทศ ได้มีการติดตามแหล่งที่อยู่แล้วก็พยายามแกะรอย ซึ่งก็พอจะมีข้อมูลนะคะว่าอยู่ที่ไหน แต่ในเรื่องของการประสานจับกุมเนี่ยก็บอกว่าต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย แล้วยอมรับว่าต้องใช้เวลา แต่สิ่งที่สามารถทำได้ตอนนี้คืออะไร ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น มีการไปติดตามยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากเครือข่ายเว็บพนันทั้งหมด และหลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการส่งให้กับปปงค่ะ ตรวจสอบความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินต่อไป นี่คือความคืบหน้าครั้งล่าสุดเป็นครั้งที่สี่แล้วกับปฏิบัติการนะคะ เครือข่ายสารวัตรซัวนะคะ